จ้า <laughs> ติดจ้ากัน
จ้า
เอ้ย สบายดีว่าลุงเด้อ วัดสุขสุขคนเนาะ เออ เหยียบตีนแม่ โทรศัพท์แม่ก็ตั้งบ่ดีเลย เฮ็ดหยังนี่ ฮะ ขี่ไปไส
ขี่ไปเฮือนเนี่ย
ฮะ
ขี่ไปเฮือน
ขี่ไปเฮือนไส
เฮือนใกล้ๆ นี่แหละ
เฮือนไสนะ
เฮือนเฮานี่แหละ
ป้าใส่กระโปรงบ่หรือใส่เสื้อนั่นน่ะ ฮะ ลูกสาวข่อยแล่นมาหับแม่อ้วนเด้อ ฮะ วิวมิกไผนี่ ซอไผ มิกอีดีบ่ อีดีไปเฮียนหนังสือบ่ อีดีมาอยู่บ่มื้อนี้
มา
ลูกสาวข่อยก็แล่นใส่รถได้มากินพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แม่ยันตก
ฮะ ยันตก ไผมัดผมให้ เสียงติ้วขาด
ติ้วติ้ว
เจ้าสิเอาเข้ามาในบ่นี่
ยันตก
ฮะ ปั่นมา
ยันตก
ปั่นมาพี้ลูก ปั่นถอยหลังก่อน ลงสุกเอา เอาย่านหยังก็ลงสุกเอา แต่ย่านก็ ไป ปั่น
บ่ อยากลง
ฮะ
ลง
เอาก็ลง ลงนะแม่เอา
ย่าน
เอา ไผให้ขี่นี่นะ ไผให้ขี่นะ เอาไปแม่ ไปไว้หม่องเก่าแม่ ไว้หม่องเก่าไว้ ฮะ
ไปด้วย
เอา เจ้าเอาออกมา เจ้าจะบอกไผไว้ เอา บ่แม่นแม่เอาออก เจ้าเอาออกก็เจ้าแล้วไว้ เอาไว้ไหม ไว้แม่ ประตูให้แล้วค่ะ อีหล่ากินข้าวแล้ว
ยัง
กินกับหยัง
ยังดู
คือว่ากินแล้วซะ
กินกับข้าวปุ้น
ไผเฮ็ดข้าวปุ้น
กับข้าวปุ้น
ไผเฮ็ดข้าวปุ้น
แม่ตู้
เฮ็ดหยัง เฮ็ดหยัง ฮะ อีหล่าเฮ็ดหยัง ไป ใช่น้องเจนนี่นะ
ตื่นไหม
ตื่นแล้ว
ตื่นแล้ว
หืม
ตื่นแล้ว
ตื่นแล้วบ่
ตื่นแล้วบ่
ไหน เปิดประตูให้แม่อ้วนเดี๋ยวนี้ <laughs> ยังให้มัดผมให้งามแท้ ข้างนึงเข่งข้างนึงงาน หืม
หาสร้างดูสิ จะสร้างไหม เห็นจะสร้าง
สร้างอยู่ไส เฮ้ย อิ่มเลยเนาะ ลูเล่เนาะ จ๊ะเอ๋
สบายดี เจ้าก็เกิน
นี่แหละ จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋นี่กะ อันนี้ได้จ้ะ อ๋อ จ๊ะเอ๋นี่กะ เอ้ย นอนตะแคงไปทางนั้นอีก เต็งยังเงา
กลับร้าน
ฮะ
เปลี่ยนร้าน
กลับร้านว่าย่านหัวแปรบ่ เฮ็ดหยังเงินเดือนห่วย แม่ลูกสาว เอ้า อีตานี่มาบ่นี่ ตาแคบหมูไม่ได้ ฮะ
ประจำเดือนมา
ประจำเดือนไผ
ประจำเดือนเจ้า
ประจำเดือนไม่มีหรอกค่ะ มีแต่เรือนจำ <laughs> เก่งเหรอเงิน หืม ของที่ฮักได้ <laughs> ได้ยัง หืม ฮักยังลูกสาว หืม มาอยู่เย็นๆ นะวิวเนาะ เสื้อไผวิว บ่รู้ เสื้อไผ เสื้อไผสีดำ
จะไม่ตู้
ไม่ตู้ไปใส่เสื้อบ่
ไม่ตู้อยู่ครัว
หืม
ไม่ตู้อยู่ครัวปุ๊
เราเฮ็ดหยัง
จบ บนข้าวเปียก
ฮะ
บนข้าวเปียก
ต้มข้าวเปียก
ต้มวุ้น
ตกลงเฮ็ดหยัง
วุ้น
วุ้น แม่นใช่บ่
น่าจะ
เราไปเฮ็ดหยังวุ้น
ต้มกิน
ต้มให้ไผกิน
ให้น้องวิว
ให้น้องวิว บ่เงิน เตี้ยว่าอันมีตู้ต้มวุ้นบ่ ฮะ ต้มวุ้นมันว่า แม่นบ่ลูก ต้มหยัง
ต้มข้าวปุ้น
อ้าว เจ้าคือว่าต้มวุ้นใส่กินนี่
ต้มข้าวปุ้น
ข้าวปุ้นก็ต้มบ่ซะ ข้าวปุ้นก็ต้มบ่ซะ
ฮะ
ข้าวปุ้นก็ต้มบ่ซะ
ปุ้น
ข้าวต้มบ่ซะ คือว่าเงินเว้าแต่เหิงยังบ่ได้กินบ่ ปลาข่อย คือว่าต้มแล้วจ้ะ ฮะ เนาะบิว ตัวว่าต้มแล้วไผสิมาเนาะ เฮ็ดหยังดอก บิว บิวเอ้ย บิว ชวนแม่ตู้ไปตลาดปะ
ไม่ใช่
ตลาดเชนงไว้ ไปบ่ ชวนประตูขับรถเด้อ เอารถใหญ่ไปเด้อ มันจะบ่ฮ้อนแดดเด้อ โอเค ไปบ่
ไป
ไปเอาของเลยได้ ไปบ่ เจ้าชวนเด้อ เจ้าเด้อ เด้อ เราสิไปบ่บัดนี้ ฮะ แม่นจะบ่ ฮะ เจ้าสิเว้าแนวใด ฮะ เบิ่ง เจ้าเว้า เว้าดังๆ แม่บ่ได้ยิน อ๋อ ถ้าประตูว่าบ่ไปเลยค่ะ ยังงะไล่ขานะ ใส่กระโปรงบักงามๆ หนึ่ง เอาไม้ใส่กระโปรง ฮะ
น้ำแข็งนะ
โอ้ น้ำแข็งหั้นเด้ติ คุของเล่นบ่นี่ ซื้อมาใช้นะ ไผประกอบนี่นะ อีหล่าบ่ประกอบ คือเก่งแท้
เก่งและไง
ฮะ
เก่งและไง
ใหญ่เลย ใหญ่เลยพุ่นน่ะ เก่งแล้วพุ่นน่ะ ใหญ่เลยพุ่นน่ะ ประกอบนี่ก็เป็นพุ่นน่ะ ใหญ่อีหลี ใส่ประกอบให้แม่อีกแน่หนึ่งจ้ะ
มีได้ประกอบ
เออ เอาจ้ะ เอาไปประกอบนี่
เอานี่ เอานี่
เอาเก็บมาจ้ะ
เอาตัวนี้ เอาตัวนี้
เอ้ย อันนี้บ่
บ่ เอาแบบนี้เลย
เด้
บ่ อ๋อ นี่นะ อันนี้
นี่เด้ นี่เด้ นี่นะ อยู่นี่ นี่นะ มีอยู่นี่นะ
มา ไม่อยากได้แบบนี้
เอาแบบได้จ้ะ
แบบนี้ แบบนี้
สีเขียวบ่ นี่เด้ นี่สีเขียวนี่ นี่ สีฟ้านี่ นี่
บ่ บ่เอาแบบนี้
เอา ตกลงแนวใดวะ เดี๋ยวก็ว่าอยากได้แบบนี้ เดี๋ยวก็ว่าอยากได้แบบนี้
ก็อยากได้แบบนี้
เฮ็ดหยังนั่นน่ะ เฮ็ดกระเตาะบ่
กระเตาะเลย เฮ็ดกระเตาะ
กระเตาะหมากบ่ เตาะหมากนางบิวบ่นี่ กระเตาะหมากนางบิว น้ำมันออย มียังชาวิว โอ้มีแต่ของเล่น มีแต่ของเล่นนางบิว เต็มอยู่ มาบิว มียังบิว ครีมปรุงบ่ อีตานั่นมาบ่บิวมัน อีตาขายอัน ขายแคบหมูนะ
มา
เอาเขาซื้อมาใช่ไหม
อยากได้
อย่านั่งเหน็บไรแน่นตับนะ แน่นตับเจ้าของนะ เพิ่นมายังบิวนะเพิ่นเฮ็ดยังนะ เอาบิวจะมาใช้กินนี่นะ จะเล่นมาใช้กิน บ่ลูก เห็นบ่แม่อ้วนถาม
กินมาแต่น้ำนุ่มชี
เพิ่นเฮ็ดยัง เพิ่นเฮ็ดยังดอก
เห็ดอันนั้นดิ
เฮ็ดยังเฮ็ดนั่นเด้
ไม่เจ้า
ทำอะไร
เพิ่นเฮ็ดอันนี้แล้วเฮ็ดนี่ให้แม่อ้วนเลย ต่อสะพานลอย จะข้ามไปประเทศไทย <laughs> สะพานลอย <laughs> วิวนี่สะพานลอยแม่อ้วนวิว วิว จะเห็นเป็นบ่นี่ สะพานลอยนี่ นี่ สะพานลอยข้ามไปบ่นี่
เช็ดรถให้ไม่อ้วนเด้อมันคือก็ไม่อ้วนบ่
เฮ็ดบังลงหาที่ถือกับทรงข่อยอยากได้อยู่บ่
ใช่บ่รู้
ถ้าเจ้าเฮ็ดอันตรงกับทรงข่อยอยากได้แปลว่าเจ้าเก่ง
ใช่ล้อมันน่ะบิวใช่ลูก ล้อรถนะ
บ่มี
นี่เด้
เอา กรอบจ้ะ กรอบมา
หัวมันนี่
สิเป็นรถยัง นางบิวเฮ็ดเดินมันเด้อนางบิวเด้อ เฮ็ดคอกจอดรถ บิวไปห้องนะ
เจ๊มาให้ไม่อ้วนมากินกระปุ่นไปกินกระปุ่นไปก่อนด้วย
มีตู้เฮ็ดหยังวะมีตู้ต้มข้าวปุ้นเพิ่นว่าเอาข้าวปุ้นก็ต้มบ่วะ
ให้อาเฮ็ดนี่กูว่าโอ้ย รถไม่อ้วน
แต่กูยังไม่ได้กินเบิดเลยคุณ กลัวยาหลอกกันยังหน้ามันกินต้มมันแห้ง2 โลแล้วจะกินใช่หลายคนแล้วว่ามันจะมากูกัน
อย่าแล้วเฮ็ดจัง
เอาตู้เมื่อซื้อ2 โล
อย่าชวนบิววิวไปชวนมีตู้ไปตลาดปะ ไปเพิ่นว่า <laughs> ไว้ เพิ่นว่า ใจเชื่อหน่อยช่องตู้ ใจเชื่อว่าอะไร บอกว่าอยากไปตลาดกับแม่อ้วน
ชื่อหมกโลดเด้อ
เนี่ยเงินน่ะ ให้โมแต่ซื้อมาคโลดเนาะ
นี่ชงรถเจ้าอยากได้อีเนี่ยปากกำงามนี่
อันนี้
มีเงินเนาะเตียนเนาะไปกันจะเอาเงินแต่ซื้อแบบ
บนเนี่ย รถก็
รถ เออรถงามนั่นน่ะ
โอ้
ตู้บังดู
ขายของไม่ได้แล้วไม่มีเงิน
โอ้
ถ้าไปซื้อได้ยังรอบไปซื้อนั่นเตียน
เออ นี่ให้
แม่ใบเจ้าเอาแล้วของคนนะ
ยัง
อัดเสียงถามฉัน ไปตลาดว่า
ไปไหม ไปได้ไหมไปเอา
โอ้แดดจะตาย
เอา3 โมงไปได้อยู่
โอ้ย3 โมงก็ฮอด
สิตายไหมเจ๊คนเด็กอะ
มันว่าตายแล้วเนาะอันใหม่
เด็กสิตายเลย
ไปแม่เจ้า เจ้าให้มันแม่เจ้า
ของอะไรของอีน้อยนางน้อยนะ
อืมฟังนะฮะ
พอคนอีกต่างหาก เออเดินซิดเนาะ เอาอีนางน้อยคือยังบ่เห็นมา
เอารุ่นใหม่บัดนะ
รถนี่นะความบัดเดียวได้
เบิ้งฉีดวอนให้จังหาอ่ะ เอา
บ่ตรงสเปคเลย ไปไม่รอดแบบนี้
โอ้เนี่ย
อะไรกันมือขาดไหมเอ้าอะไรกันไหมเอ้า
อันนี้ผู้ดังนี่ให้มันโม
นี่แฮมนี่
นี่ผู้ดังขึ้นนี่ให้มันโมนี่ <laughs> ตะกี้ไม่อ้วนชื่อไดไม่อ้วนชื่อมาหนีบอันนี้ <laughs> มาหนีบให้ผู้ดังมันโด่ง หนีบเบิ้ง
ฮัลโหล
เดี๋ยวเห็นเจ็บดู
เจ็บป่ะจ๊ะ
อืม
<laughs> หาเงินหนีบไปมันโด่ง เออบีบบีบเข้ามาแล้วก็หนีบไว้ได้
มันไม่มาผมนะมาเบิ่งอ่ะอีติ้วอีนึงนะมันเนาะ
มาแต่ทั้งนั้นมันจะยา
ว้าวเด็กงาจังเลย
เล็บงามจังเลยเห็นป่ะ เห็นเลย
เออไอ้มาให้มา
อะ
มันยองอย่างนี้วะ
เออมัดเสร็จหนึ่งพอดี เลนมาใส่ไม่อ้วนแล้วกะ
ว่าไปหาประตูได้ไหมแม่พาตู้พาไปขี่ ไปขี่เริ่มร่วงไปใช้ลุงชีบ่ประตูไม่ได้อยู่หันหน้าเถียงหน่อยพอเออเออไปนะ ไปหาประตูกันต้องเถียงหน่อย
เคยตัวนี้
อ้าวมันคือเดี๋ยวมัน
นานงามเสยบัดนี้เป็นข้าวกวงนะบัดนี้ข้าวกวง
เอาควงหน่อย
มัดที่ มัดที่เป็นยังเตีย
ข้าวกวงน้อย
มัดที่เป็นยัง
บ่ บ่
บ่มัดดอกลูกอันนี้จะ
หานะ
ตกนะ
พูดอะไร
อันสะออนเด้อันนี้นะอันนี้นะอันนี้นะ
หอยไว้จะเป็นยังอยู่
หอยบ่ได้แล้วมันตรงเลยมันจูรูอยู่มันบ่ได้งอ
มาเห็นอยู่ มันงง ไม่ได้เรียนจื้อเลยดิ
มันบ่ได้งอมันเฮ็ดอยู่ลุยอยู่ หางกวางได้
ไม่ได้
วิวเอาอันแบบว่าเล็กอ่อนๆนะอันเนาะอ่อนๆเฮ็ดให้มันชี้ขึ้นได้
ชี้
เออเฮ็ดเป็นเขาไอ้วิว
ได้เด็กด่วนมาใช้
อืม ชี้ขึ้นเป็นจองเขาเลย
เด็กด่วนมามัดใส่นี่ก็ชี้ชี้ได้นี่
ว่านี่ว่านั่งขาเงินฮักกับไฟสิเลี้ยงหาเงินว่ะ
โอ้ยก็ไม่ได้แค่นี้
ก็เอาคำมันได้เลี้ยง <laughs> บอกแกเจ้าเลี้ยงหาเงินได้ว่ะบ่แล้วเพิ่นว่าเอาไฟสิเลี้ยงเราเจ้านั่งขาแล้วฮะก็เอาคำมันได้เลี้ยงเพิ่นว่า
เดี๋ยว
อืม ตัวเองนั่งให้เขาขาฮักเพิ่นให้เอาคำเลี้ยงว่ะ เออเป็นรถ10 ล้อแล้วพุ่นไอ้เฮ็ดดูหัวมันตาหางนี่
เดี๋ยวหัวมันนี่
นี่เหรอมันต้องมีอยู่นี่อันนึงตะเกา
มันสิมี อันต่อไปเลยเลยว่าเนี่ย เบิ่งข่อยสิเฮ็ดจ้ะ อ่ะ
อืม
นี่
อืม รถยังให้รถยังรถไฟบ่
ได้ละ อย่า
เอ๊ะ
เอา เจ้าก็ได้ โอ้ยน้องข่อยได้นี่ ฉีดหัวมันนี่
รถ
เดี๋ยวฉันมันก็ลอกให้แม่อ้วนทั่วอยู่จริง
<laughs> ใช่มากระลอกจ้ะ เอามาสั่นด้วยฮะ
ไม่ใช่กระดกกระดกกระดก
อืม
เว้ย โอ้
เออเจ้าก็แม่ใบยังบริจ่ายไม่อ้วนเว้ยเจ้า60,000เอามาโลด <laughs> นั่งจับดีอยู่นั่งงอนน่ะ
อ้าวบัดนี้
<laughs>
นี่คือหัวมันนี่เอาไป
อืม
เบิ่งเห็นหางมันก่อนเห็นหางมันก่อน เอาไป
อืมบ่เฮ็ดหางมันบ่คือ
เอาจากไป
รถมันสิมีหางก็เสีย
ไป
ใช้สั้นนะ เอาถ่าเบิ่งอยู่ผัด
ไปโยด
ไปเลย ไปส่งของให้ชาวเงิน
หัวต่อหัวคดีต่อหัวคดี ไป
เดี๋ยวส่งของรถส่งของหาเงินได้ <laughs> ให้ตะพุดครับอ่ะ
ช่วยแม่อ้วนช่วยช่วย
ไก่
ปลา
โอ
พยานาค
้
พญานาคชันไหมชันไหมจ้ะ ชันไหมชันไหม
คันตัวใดมันออกแล้วกันหมู่บ่ถือเพิ่นว่าบ่ถือ
อืม
บ่ถือ
เนาะ โอ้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 
พอได้ลูก
เป็นอย่างเดียวนี่เงินถ้วยเงิน
ปลา
กระปู
กุ้ง
อ้ายกุ้งเหรอล่ะ
มีอ้วนคือ
เอาไม่อ้วนถืออย่างไรไม่อ้วนคือว่าทายกระปูก็ถือบ่
ชันไหมลูกชันไหม
มันโตยังน่ะ
กุ้ง
หาย จะว่าไม่อ้วนถือจ้ะ
เด้อเด้อเราจะไปส่งของเลยเด้อ
โอ้ย โครงการ มันหักเลย
บ่ฮักดอกบ่ฮักดอก สั้น
บ่เอาบ่เอาบ่เอา เออ อันนี้แหละ
สั้นไหม ไม่อ้วนสิเบิ่งนี่
ยาแล้วก็จะไปส่งของใหม่ก็ได้
ส่งผู้เดียวโลด
เอาที่อยู่ไปแม่
ส่งคนเดียว
เอานี่
กะปู หยัง ไก่
ไก่ เอาถือ เอาถือ
เออ บ่ถืก เออ
ได้เลย มันน่ะมันถืกแล้ว
ตัวเองบ่ได้ทายก็ถืกติ หาแม่ทายอีกอ่ะ ไก่ หยังน่ะ
พญานาค
พญานาค เอ้ย บ่แพ้นางวิวอันนี้
พญานาคเด้อใช่บ่
หยังเด้บัดนี้ ไก่ หยัง โอ้ย บ่ถืกจักบาทอันนี้ ไม่ แม่สั่นให้เจ้าทายมา
เอา เอา
ฮะ เอาเลยเพิ่นน่ะ เด้อ
ที่มาแล้วจะมันแก่
เด้อ แม่สั่นเด้อ ให้เจ้าทาย โตอีหยัง ทายแล้ว
ไก่
ฮะ แม่เปิดเอง แม่เปิดเอง หนึ่ง สอง สาม ว้าย
กันบ่ถืก
กันบ่ถืกติ เดี๋ยวแม่สั่นใหม่เด้อ เด้อ อีหยัง
ไก่
เด้อ หนึ่ง สอง สาม ว้าย กันถูก กันถูกปลาเอ้ย เด้อ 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 อีหยัง ทายละ อีหยัง ทาย ทาย คือหยัง
กุ้งเต้กุ้ง
กุ้ง กุ้ง
เด้อ หนึ่ง สอง สาม อ้าย ปลา ปลา เออ ไก่ มา โอ้ย ใช้ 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 ปู เออ ถูก
ปู ปู
ปูดีที่
แม่ถึกฮะ
นั่ง นั่ง นั่ง
เอา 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 บัดนี้ เอา เอา บัดนี้ เฮ็ดได้บัดนี้ เอา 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 สั้น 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 ไว้ก่อนสิทายนี่ ต่ำกันกับแม่ตู้นี่ เฮ้ย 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 อ่ะ แม่ทายบัดนี้ แม่ทาย กะปู แม่ตู้เด้
ปลา
อ่ะ แม่ตู้ปลา อ้าว แม่ว่าถูก เฮ้ย ชัน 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 แม่อ้วนสิทายกับแม่ตู้นี่ ปลา แม่อ้วน
กุ้ง
อ้าว แม่อ้วนถูก อ่ะ ชัน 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 ไก่ อุ้ย เป็นว่า
ตู้ถืก
ตู้ยังไม่ได้ทายถูกเลย เอ้ย ชัน <laughs> กระปู โอ้ย มา
อันเก่าแล้วว่าเตี่ย
มา ไก่ โอ้ย มันโตนเก่า
บ่ปีนไปจ้ะ
มันบ่ปีน เห็นไหม หนึ่ง สอง สาม เออ ใช่ปะเนี่ย ลง ปลา
ปู
ว้าย ไก่ นะ พอถือกันนะ
ห้าปีน
เออ
ถ้ามันออกเงินนั่นแหละ เพิ่นแม่เพิ่นเนาะ กุ้ง
ไก่ ว้าย ผมไม่เห็น
ไม่เจ็บ เป็นอะไรน่ะ
เอ้ย มาถือแกนะ เอ้ย ขี้เดียดเด้ ชายเหียนเงิน ชายเหียนเงิน เปิดบ่ได้ทายก็ถือ แม่มักล็อกวิชากูเป็นจริงๆ
นะ
ปลา
ปู
อ้าว ถือ มันต้องถือแล้ว มันตู้ทายปูมาถือ
นี่ของในตู้
เออ แม่นแล้วตัวปีนมาก็แม่นแล้วของตู้แหละ
นะ
ปู
กุ้ง
อ้าย ไก่อีก เอ้ย ดังวิวนี่ เฮ็ดหยังอะนี่